ดูเหมือนว่าคำตัดสินของศาลเกาหลีใต้ต่อคำร้องนี้อาจจะสร้างผลกระทบต่อแวดวงศิลปินดาราเกาหลีอยู่ไม่น้อยนะครับ สืบเนื่องจากว่าศาลของเกาหลีใต้เนี่ยได้ปัดตกคำร้องของฮันนิสมาชิกวง NewJeans ที่ร้องต่อศาลให้พิจารณาถึงสถานะความเป็นศิลปินของเธอ ว่าการทำงานของเธอในฐานะศิลปินเนี่ยถือเป็นแรงงานตามกฎหมายแรงงานของเกาหลีใต้หรือไม่ หลังจากที่เธอเนี่ยถูกทางค่าย HYBE ต้นสังกัดเนี่ยกลั่นแกล้งนะครับ เรื่องของเรื่องก็คือว่าฮันนิสมาชิกวง NewJeans เนี่ยได้ร้องต่อศาลว่าเธอถูกค่าย HYBE เอาเปรียบทางสัญญาการจ้างงานตามกฎหมายแรงงานของเกาหลีใต้ แต่ถ้าว่าทางศาลเนี่ยได้มีการพิจารณามาแล้วนะครับว่าอาชีพศิลปินไอดอลเนี่ยไม่ถือเป็นแรงงานตามกฎหมายแรงงานของเกาหลีใต้ โดยศาลนะครับให้คำพิจารณาว่าเมื่อพิจารณาจากสัญญาที่ลงนามโดยฮันนิเธอไม่มีสถานะเป็นแรงงานตามกฎหมายแรงงาน เนื่องจากว่าอาชีพดังกล่าวนั้นเป็นการทำงานแบบจ่ายค่าตอบแทนในรูปแบบสัญญาแบบนายจ้างกับลูกจ้าง แต่ว่ามีสถานะเป็นนิติบุคคลพิเศษที่ปฏิบัติงานภายใต้ต้นสังกัด ซึ่งรวมถึงการทำงานในแบบนักร้องนักแสดงศิลปินไอดอลอื่นๆด้วยคำตัดสินนี้เนี่ยอาจจะสร้างผลกระทบเป็นวงกว้างต่อแวดวงศิลปินดาราเกาหลีก็เป็นได้ เพราะว่ามันจะเป็นการสร้างบรรทัดฐานใหม่ให้ศาลเนี่ยอาจจะมีการพิจารณาคดีในลักษณะเดียวกันหากมีศิลปินท่านอื่นเนี่ยฟ้องร้องเกี่ยวกับสัญญาการจ้างงานต่อต้นสังกัดในอนาคตนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นคำตัดสินที่อาจจะสะเทือนการให้นิยามการจ้างงานในฐานะศิลปินเกาหลีใต้อยู่ไม่น้อย ปัจจุบันเนี่ยนะครับสมาชิกวง NewJeans ทั้ง 5 สาวเนี่ยได้ออกมาประกาศยกเลิกสัญญากับค่าย ADOR ซึ่งเป็นค่ายต้นสังกัดของค่าย HYBE แล้ว เนื่องจากว่าพวกเธอเนี่ยบอกว่าสัญญาที่พวกเธอทำต่อค่าย HYBE เนี่ยระบุว่าเป็นสัญญาการจ้างงานแบบไม่เป็นธรรมนะครับ โดยหนึ่งในเอกสารลับที่หลุดออกมาจากทางค่าย HYBE เนี่ยก็คือระบุว่าทางค่ายเนี่ยจะละทิ้งวง NewJeans หากว่าวง NewJeans เนี่ยมีการทำ performance หรือการทำงานที่ไม่เป็นไปตามเป้า แล้วก็สร้างวงอื่นขึ้นมาทดแทนนั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยเอกสารลับของ HYBE ที่หลุดมาเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนหน้านี้ก็ตกเป็นข่าวดังเหมือนกันจากกรณีที่มีการออกมาแฉว่าทางค่าย HYBE เนี่ยมีการพยายามจ้างให้มีการปั่นข่าวเพื่อ discredit น้องลิซ่าและลิสามโนบาลด้วย ก็เป็นการฟ้องร้องแล้วก็อยู่ในระหว่างการสืบสวนสอบสวนของทางเจ้าหน้าที่ภาครัฐเกาหลีใต้อยู่ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อ